วันนี้เรามาพูดคุยกับสมาร์ทโฟนนะครับ เจ้านี่เลยนะครับผม oppo A12 นะครับ สวัสดีจ้าพบกับผมกร เรืองแสงนะครับผมวันนี้นะครับผมมาทำนอกสถานที่นะครับผมไม่ต้องแปลกใจกันนะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับผมทำแต่ในบ้านทำแต่ในห้องอึดอัดมากเลยนะครับผมวันนี้ก็อยากจะสูดบรรยากาศ ธรรมชาติธรรมชาติบ้างนะครับ ก็มาทำนอกสถานที่นะ วันนี้เรามาพูดคุยกับสมาร์ทโฟนนะครับ เจ้านี่เลยนะครับผม oppo A12 นะครับนี่ oppo A12 นะครับก็เป็นมือถือใช้งานทั่วไปนะครับผมไม่ได้เป็นมือถือขั้นเทพอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็ใช้งานทั่วๆไปนะเล่นเฟซเล่นไลน์เล่น IG นะครับเกมนิดๆหน่อยๆนะแล้วก็ถ่ายภาพทั่วๆไปนะครับ ครับตัวนี้ก็จะออกมา 2 รุ่นนะครับมีรุ่น 32 GB นะครับกับรุ่น 64 GB นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงว่าข้อดีข้อเสียของไอ้เจ้า oppo A12 เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากที่ผมเนี่ยใช้งานมันมาเนี่ยโอ้โหนานมากนะครับเกือบปีกันเลยทีเดียวนะ วันนี้ก็เลยเอาข้อดีข้อเสียที่ผมได้ สัมผัสมันมานะครับเกือบปีกันเลยนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม เราก็มาพูดถึงข้อเสียกันก่อนดีกว่านะครับผมว่าไอ้เจ้า oppo A12 นี่นะครับผมข้อเสียหลังจากที่ผมใช้งานมาเกือบปีกันเลยทีเดียวนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมการสัมผัสของมันนี่นะการสัมผัสของมันนะครับผมมันยังสู้ vivo ไม่ได้นะครับผม vivo เนี่ยมันยังลื่นกว่าเลยนะถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นที่มันเป็น vivo Y11 อะไรพวกนี้นะครับผม vivo เนี่ยมันก็ยังมีสัมผัสที่โอเคกว่านะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ไป เรื่อยๆจนหน่วยความจำมันเหลือน้อยแล้วนะครับผมจาก32 กิกะไบต์นะครับในหน่วยความจำของ oppo รุ่นนี้นะ32 กิกนะครับที่ผมใช้งานอยู่นี่นะครับถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆนะครับจนหน่วยความจำมันน้อยเนี่ยเครื่องมันก็จะเริ่มช้าอืดแล้วก็หน่วงมากๆเลยนะครับผมถ้ามันเหลือน้อยกว่า3 กิกะไบต์นะครับถ้าหน่วยความจำเครื่องเนี่ยเหลือน้อยกว่า3 กิกนะครับมันจะประสบปัญหาเครื่องอืดแล้วก็ช้าแล้วก็ค้างเลยนั่นเองนะครับอันนี้คือข้อเสียข้อแรกของมันนะครับผมข้อเสียตัวต่อมานะครับนั่นก็คือการเล่น Facebook นั่นเองนะครับถ้าเราอัพวิดีโอที่มีหน่วยความจำเยอะๆนะครับตั้งแต่500 เมกะไบต์ขึ้นไปนะครับจนถึง1 กิกะไบต์เนี่ยถ้าเราใช้ไฟล์ใหญ่ๆในการอัปโหลดนะครับเครื่องค้างและก็ แฮงก์แล้วก็ดับกันเลยทีเดียวนะครับผมอันนี้คือปัญหาที่ผมพบเจอมานะครับโดยส่วนตัวของผมนะคนอื่นเป็นยังไงใช้งานกันยังไงอันนี้ผมไม่รู้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยที่ผมมีปัญหาเราเป็นคนชอบโหลดแอปพลิเคชันเยอะๆนะครับผมมันก็จะเจอความหนืดความหน่วงของตัวเครื่องนั่นเองนะครับผมเรามาดูข้อดีของมันบ้างดีกว่านะครับข้อดีของมันก็คือ1เลยแบตอึดนะครับผมเพราะว่ารุ่นนี้แบตเขาให้มาค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับก็อึดมากๆนะครับ เล่นได้ยาวนานเป็นวันๆกันเลยนะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับมันจะมีเทคโนโลยีที่มากับ Oppo นะครับสามารถแต่งภาพแต่งวิดีโอได้นะครับผมแล้วคุณภาพของวิดีโอกับรูปภาพเนี่ยไม่ถูกย่อลงนั่นเองนะครับซึ่งรุ่นอื่นๆเนี่ยไม่มีนะครับมันจะมีเฉพาะ Oppo นะครับที่สามารถแต่งภาพด้วยตัวเครื่องได้เลยนะครับผมภาพและวิดีโอที่ถูกแต่งแล้วเนี่ยก็ไม่ถูกย่อขนาดไฟล์ลงด้วยนะครับผมอาจจะย่อลงไปนะครับแต่ว่าแทบจะไม่ได้มีผลอะไรเลยนะครับคุณภาพภาพและคุณภาพวิดีโอเนี่ยยังคงดีอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่ง Samsung เนี่ยทำไม่ได้นะครับถ้าแต่งในตัวเครื่องต้องหาแอปพลิเคชันเสริมเพิ่มเติมนั่นเองนะครับสรุปเลยนะครับ oppo A12 นะครับก็เหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปนะครับผมซื้อให้พ่อซื้อให้แม่นะครับซื้อให้ลูกซื้อให้หลานนะครับไม่เน้นดาวน์โหลดนู่นดาวน์โหลดนี่เล่นเกม 3D นะครับเล่น ROV Free Fire อะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับเพราะมันจะเครื่องมันจะช้ามันไม่ได้แรงเหมือนรุ่นท็อปนั่นเองนะครับผมก็ใช้งานทั่วๆไปนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมมาแบ่งปันกันนะครับผมว่า A12 ที่ผมใช้งานเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างนะครับก็ตามนี้เลยนะก็ใช้งานทั่วๆไปเนี่ยโอเคครับผมไม่มีอะไรมากครับถ้าซื้อมาเล่นเกม ไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันจะไม่ลื่นนะ เปรียบเทียบกับ vivo มันลื่นกว่าวันนี้มาทำนอกสถานที่ครับผมก็ได้บรรยากาศได้ feel ไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม โอ้ยโอเคเลยนะครับผมลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไปนะบ๊ายบาย